เพราะว่าคะแนนต้องกดก่อนอะมันถึงจะแบบทันอะ
นี่ใช่ไหมสิบเอ็ดไม่นี่ถ่ายคลิปมาเนี่ย
อ๋อ อัดแล้วใช่ไหม
เนี่ยเสียงเปิ้ลเข้าไปในนี้เรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่บอก
ไม่เลยเดี๋ยวพี่จะไปตัด hardcore ใส่แหละ
ตัวสองวะ ตัวสองวะ สองฮะ ถูกแล้วถูกแล้ว เฟกกี้บิ๊กสปิน ต้น SK ได้ครับ ออรินอส จี ให้ให้ ได้อยู่นะ
ออกมาต่อยเต้แล้วบอก
อ้าว
เอาละ
เปิดโห
ออกไป
มีพี่ ไปยัง
รสชาติเหมือนเดิม
ไม่เหมือนได้ไงนะ เมื่ออย่างวะ ไม่หลามไม่หลามไม่หลาม เบอร์อะไร
ใจเย็น ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็น
ไปจริงๆเลยเหี้ย
ที่สามแล้วสิบ บิ๊กหนึ่งครับ
เอาลงมาสิ
ป๊อปสามร้อยหกสิบ ใจร่มๆพี่ใจร่มๆ โตสาม โตอีกทีหนึ่งครับ ที่สามไป ต้นในที่สามนะครับ
น้องต่อตกรอบไปเว้ย น้องต่อน้องต่อตกรอบแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
ไปฟังกันหน่อย
เสียดายเลย
Fakie kick front สองนะครับ
โอ้แล้วพี่ไก่ไม่ลง
Fakie เข้าไปเรื่อยๆ โคตรสวยอะ ตัว นะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับ
ได้จะรีบ
Fakie flip ครับ เนียนๆครับ อีกอีกทีนะครับ ใจทีนะครับใจเย็นครับ ใจเย็นๆครับ
ไม่เล่นมาเป็นหก
ให้มันหามันหาไปกัน
โอ้เกือบได้ครับ บิ๊กได้ที่หนึ่งไปครับ โตที่สองครับต้นที่สาม
เดี๋ยวพี่ ไม่ได้กี่เดือนแล้ว
ครับต่อไปจะเป็นรายการ Skate Jam นะครับ
บอกแล้วอย่ากินหน่อไม้เยอะ เอาอ่อนเห็นว่าบอกแล้ว
คนที่ลง Skate Jam ไว้นะครับ
ไม่ได้เล่นกี่เดือนนะครับ
มาหากรรมการด้วยครับผู้ที่ลง Skate Jam ไว้เราจะแจกกติกานะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
เชิญทางนี้ด้วยครับ
เหลือสี่ร้อยสี่สิบ มายี่สิบ แอก ให้พี่เขาใช่ไหม ให้แล้วพี่อยู่ตรงนู้นอีก
Skate Jam ครับผู้ที่ลงชื่อไว้เชิญทางนี้ด้วยครับ
เจ็ดอะตรงนี้หกแล้วของเรา
Skate Jam เราจะบอกกติกากันแล้วเพราะเราจะเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ
โอ้
Skate Jam เชิญครับ ทางนี้เลยครับผู้ที่ลงชื่อไว้ครับ
โอ้ไออย่างนี้ดูดูมันออกสื่อวะ
แล้วดู